สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ สวัสดี Defensive and Aggressive Investor นักลงทุน วี ไอ เชิงรับเด่น เชิงรุกเน้นๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงบรรยากาศนะครับบ่ายๆร้อนๆนะครับ เราก็จะมี หุ้นโค้กนะครับโคคาโคล่านะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับว่าเราจะมาพิจารณานะครับ ปัจจัยพื้นฐานของหุ้นตัวนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่ง มีข้อคิดฝากเพื่อนๆด้วยนะครับว่าการศึกษา ด้านการลงทุนในหุ้นนั้นเรานะครับ มาดูว่ากลยุทธ์ไหนก็แล้วแต่ที่สามารถทำกำไรได้นะครับทั้งช่วงตลาดขาลงและก็ตลาดขาขึ้น นะครับจึงมีความน่าสนใจโดยเฉพาะช่วงปัจจุบันเนี้ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบแปด เนี่ยเป็นช่วงวิกฤตเศรษฐกิจขาลงนะครับเป็นโอกาสอันดีมากๆเลยล่ะครับที่เราจะได้ตั้งใจนะครับทุ่มเทมุ่งมั่นนะครับ นะครับโฟกัสในการศึกษาเรียนรู้การลงทุนในหุ้นอย่างได้ผลนะครับไม่ใช่ไปหงอหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับเราต้องนำความกล้าหาญออกมาใช้ในช่วงนี้แหละนะครับไม่ใช่นำความ ไม่นะครับกล้าที่จะเรียนรู้นะครับไม่กล้าที่จะลงทุนมาใช้ตอนวิกฤตเศรษฐกิจหรือช่วงขาลงนะครับช่วงนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับท่านท่านใดสนใจก็ลองพิจารณาใต้คลิปนะครับ ที่เราสามารถทำกำไรได้ทุกสภาวะตลาดนะครับ โดยเฉพาะถ้าคนไหนสนใจมาเรียนช่วงภาวะที่เศรษฐกิจบูมหรือภาวะตลาดกระทิงอย่างเงี้ยนะครับ บางทีนะครับมันโอกาสในการลงทุนในหุ้นบางตัวเนี่ยมันผ่านเลยไป สองถึงสาม ปีเนี้ยนะครับเราก็อาจจะนะครับพลาดโอกาสการลงทุนที่ยอดเยี่ยมไปนะครับฉะนั้นการศึกษาการลงทุนในหุ้นเนี่ยช่วงนี้ดีที่สุดเลยนะครับ วันนี้ก็เราก็จะมาดูปัจจัยพื้นฐานนะครับว่าหุ้นหาดทิพย์นะครับเออหุ้นตัวเนี้ยครับ มันมีความแข็งแกร่งหรือไม่นะครับ เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งได้ขอเข้ามานะครับว่าหุ้นหาดทิพย์เนี่ยเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆสามารถที่จะเปิดเว็บไซต์ Settrade นะครับแล้วก็กดช่องนะครับข้อมูลบริษัทเนี่ยนะครับเข้ามาดูนะครับว่า ปัจจัยพื้นฐานของหุ้นตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับกดตามได้เลยนะครับ นี่ก็นะครับเขา เป็นธุรกิจนะครับกลุ่มเกษตรนะครับอุตสาหกรรมอาหารนะครับหมวดอาหารและเครื่องดื่มอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็ คงจะเคยได้ดื่มได้กินกันนะครับโคคาโคล่าโค้กนะครับ มีหลากหลายผลิตภัณฑ์นะครับเครื่องดื่มน้ำอัดลมราคาพาห้าสิบบาทนะครับนโยบายการจ่ายปันผลนะครับเพื่อนๆดูตัวเลขนี้ไว้ให้ดีนะครับไม่ต่ำกว่าร้อยละ ห้าสิบถึงแปดสิบ ของกำไรสุทธินะครับที่เหลือจากหักเงินสำรองต่างๆทุกประเภทนะครับที่กฎหมายและบริษัทได้กำหนดนะครับ โดยนะครับพิจารณาจากกำไรสุทธิตามงบการเงินรวมของบริษัทโดยมีเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับเรื่องของการนะครับสำรองนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาวะเศรษฐกิจหรือสำรองเรื่องของค่าใช้จ่ายวัตถุดิบที่มันสูงขึ้นอย่างนี้นะครับก็อาจจะมีการจ่ายปันผลถัดจากนั้นนะครับก็เอามาคิดนะครับหลังจากหักไปหมดแล้วนะครับสมมติเราเหลือร้อยบาทอย่างเงี้ยนะครับเอามาจ่ายปันผลก็จะอยู่ระหว่าง ห้าสิบถึงแปดสิบ บาทอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือวิธีการของบริษัทนะครับ อันนี้ก็ เรานะครับทราบนโยบายประมาณนี้แล้วนะครับหลังจากหลังจากนะครับหลังจากสำรองหมดละนะครับ ถ้วนๆเลยอย่างนี้นะครับเราก็จะมาดูในส่วนของทุนจดทะเบียนนะครับทุนจดทะเบียนของหาดทิพย์เนี่ยหรือนะครับ HTC เนี่ยนะครับก็อยู่ที่สองร้อย สองร้อยหนึ่งล้านนะครับก็อันนี้ก็สองร้อยเกือบหนึ่งล้านแล้วนะครับเหลืออีกนิดๆหน่อยๆนะครับเหลือประมาณ สามแสน สองแสน สามแสน นะครับอันนี้ก็ เป็นจำนวนหุ้นทั้งหมดสี่ร้อยกว่าล้านหุ้นนะครับคราวนี้ในส่วนของราคาพาเนี่ยคือต้นทุนผู้ก่อการหรือผู้จัดตั้งบริษัทนะครับหาดทิพย์ ภาคใต้ประเทศไทยจำกัดเนี่ยนะครับเขาต้นทุนแค่ห้าสิบสตางค์เองอันนี้เราไม่ต้องเป็นห่วงเจ้าของนะครับเราเป็นห่วงนะครับเรา อยู่ในนะครับเกมของเรานะครับหุ้นอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าเรื่องของทุนนิยมหรือว่าโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยที่เราลงทุนเนี่ยมันเป็นเกมที่คนอื่นคิดสร้างขึ้นแต่กติกาต้องเป็นของเรา ยกตัวอย่างเช่นทีมฟุตบอลเนี่ยจะมาแข่งกับเรา เขานะครับต้องมาแข่งในกติกาของเรายังไงเขาก็พ่ายแพ้นะครับ เราได้เปรียบเนี่ยครับฉะนั้นเราลงทุนในหุ้นที่มีแต้มต่อหรือว่าเรามีต้อมแต้มต่อด้านความรู้ความเข้าใจนะครับเรื่อง การวิเคราะห์คัดสรรหุ้นลงทุนเนี่ยเราหาหุ้นที่มีแต้มต่อเราลงทุนเราได้เปรียบนะครับต่อไปเราจะมาดูปัจจัยเชิง เชิงพื้นฐานของหุ้นตัวนี้ว่าเขามีงบดุลที่แข็งแกร่งหรืออ่อนแอนะครับหุ้นตัวนี้นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ เราไปดูในส่วนของนะครับสภาพคล่องทางการเงินนะครับ สภาพคล่องทางการเงินของบริษัทหาดทิพย์นะครับหรือว่า HTC นะครับถือว่าต่ำมากๆนะครับก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับเออ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หมายความว่า ถ้านะครับมีหนี้นะครับ มีหนี้มากกว่าหนึ่งเท่าเนี่ยนะครับอันตรายนะครับอันตรายแต่นะครับเราต้องการนะครับ ซี อาร์ หรือ Current Ratio สภาพคล่องทางการเงินเนี่ยสักสองเท่าขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับแต่บางบริษัทอาจจะสัก หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปเพราะว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องนะครับใช้เงินทุนหมุนเวียนสูงอย่างเงี้ยนะครับอย่างไอ้ตัวเนี้ยนะครับ การที่นะครับเขามี สภาพคล่องค่อนข้างต่ำเนี่ยนะครับแสดงว่ามีความจำเป็นในการที่จะขยายธุรกิจเนี่ยนะครับอะไรต่างๆเนี่ยน้อยมากนะครับน้อยมากจริงๆแต่มันก็แสดงถึงความไม่รอบคอบของผู้บริหารอยู่ดีเนี่ยอันนี้เราต้องระวังนะครับก็ต้องพิจารณากันปีต่อปีนะครับโดยที่นะครับ ดี อี อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นต่ำกว่า ศูนย์จุดแปด อันนี้โอเคเลยนะครับตรงจุดเนี้ยนะครับมันจะทำให้ หน้าตามันดูดีขึ้นมานะครับในเรื่องของสุขภาพนะถ้าถ้าเราดูอย่างนี้นี่คือสุขภาพแย่นะครับแต่ถ้าเราไปดูตัวช่วยอย่างเช่นเจ้าหนี้การค้าอะไรเงี้ยถ้ามันมีเจ้าหนี้การค้าช่วยนะครับก็จะทำให้หนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่ำกว่า ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด นะครับแล้วก็สภาพคล่องก็จะดีขึ้นเอาตัวรอดได้แบบสบายอย่างนี้นะครับ คราวนี้นะครับ เราดูนะครับงบกระแสเงินสดของหาดทิพย์บ้างนะครับว่างบกระแสเงินสดธุรกิจทำแล้วมีกำไรหรือไม่นะครับงบกระแสเงินสดเนี่ยเราดูเงินสดสุทธินะครับเงินไหลเข้านะครับสู่บริษัทเนี่ยจากกิจกรรมการดำเนินงานคือทำธุรกิจแล้วทำงานแล้วมีกำไรไหมนะครับเราก็ดูตรงนี้นะครับปีหกสี่ เจ็ดร้อยห้าสิบห้าล้านปีหกห้านะครับแปดร้อยห้าสิบสองแล้วก็ปีหกหกนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ล้านปีหกเจ็ดอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับแปดสิบเก้าล้านอันนี้ก็มันเป็นเรื่องของต้นทุนน้ำตาลแพงขึ้นนะครับ อันนี้ก็มีส่วนวัตถุดิบบางบางอย่างนะครับมันมันแพงขึ้นพวกพลาสติกพวกอะไรต่างๆเนี้ยนะครับก็จะส่งผลต่อต่อกำไรตรงนี้นะครับกำไรจากการดำเนินงานนะครับเพราะค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นอย่างนี้นะครับล่าสุดนะครับผู้บริหารหรือ ซี อี โอ ของ HTC ก็บอกว่านะครับเขาจะไม่ยอมให้ตัวเองจมน้ำเด็ดขาดนะครับตอนนี้ยังไม่ปรับราคาขึ้นพวกโคคาโคล่าอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ปีนี้ก็จะ รีนะครับเรื่องของการ กลับไปใช้นะครับขวดแก้วนะครับซึ่งมันทำให้เกิดความรู้สึกอินกับการกินโค้กมากๆเนี่ยก็จะนำกลับมาใช้นะครับขวดแก้วอย่างนี้นะครับแล้วก็เรื่องของการที่ให้สัญญาว่าจะไม่ยอมให้ตัวเองจมน้ำคือบริษัทเนี่ยจมน้ำนะครับเพราะว่านโยบายการจ่ายปันผลเนี่ย ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันทำให้สภาพคล่องเนี่ยน้อยนะครับแล้วก็ไม่ยอมให้ตัวเองจมน้ำก็คืออาจจะมีการปรับราคาขึ้นก็ได้นะครับในอนาคตนะครับถ้าต้นทุนเรื่องของน้ำตาลนะครับเรื่องของ วัตถุดิบที่นำมานะครับ นำมาใช้ในบริษัทมันเพิ่มสูงขึ้นก็อาจจะมีการปรับราคาโค้กขึ้นอย่างนี้นะครับก็คือถือว่า ความได้เปรียบในเชิงของแบรนด์เนี่ยอันนี้แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือ ก็คือแฟรนไชส์ของระดับโลกนะครับนำมาสู่ประเทศไทยอันนี้ก็ เราพิจารณาจากตรงนี้นะครับสาขาในไทยก็ที่ทำมาก็ถือว่า มีความนะครับน่าสนใจตรงเรื่องของ รายได้นะครับจากการดำเนินงานนะครับลงทุนไปแล้วมีกำไรนะครับไม่ใช่ว่าลงทุนไปแล้วไม่มีกำไรเลยนะครับเราดูจากตรงเนี้ยนะครับลงทุนก็ มีกำไรสูงนะครับมีกำไรสูงเรื่องของ กิจกรรมการจัดหาเงินเนี่ยถ้าเป็นลบเนี่ยดีนะครับ แล้วก็ เป็นลบเนี่ยมันดีตรงที่ว่าไปใช้หนี้ที่มีภาระดอกเบี้ยแล้วก็เรื่องของการจ่ายปันผลนั่นเองนะครับเราดูงบกระแสเงินสดแล้วน่ารักเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่า มีความสอดคล้องกับนะครับสภาพคล่องแล้วก็การจ่ายปันผลร้อยละห้าสิบถึงแปดสิบนั่นแหละนะครับมันจึงทำให้นะครับงบตรงนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับแต่ถ้า ซี อาร์ หรือสภาพคล่องสูงขึ้นกว่านี้อีกสักนิดสัก หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปเนี่ยจะโคตรยอดเยี่ยมเลยนะครับตอนนี้ดู หน้าตาอาจจะไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะครับเราก็จะมาดูตัวช่วยนะครับว่านะครับสินทรัพย์หมุนเวียนของบริษัทเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับสินทรัพย์หมุนเวียนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับเก้าสิบสอง ล้านนะครับในส่วนนี้นะครับเราดูนะครับมีเจ้าหนี้การค้าตัวช่วยเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะครับ อ่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านถ้าเราดูนะครับจากหนี้สินหมุนเวียนนะครับรวมแล้วทั้งหมดก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับถ้าเราเอา หนึ่งพันสามร้อย ไปหักออกมันก็เหลือแค่ สี่ร้อย ล้านเองนะครับหนี้ที่มีภาระ นะครับดอกเบี้ยนะมันน้อยนะครับก็คือประมาณสี่ร้อยล้านฉะนั้น หนึ่งพันสองร้อย ล้านเนี่ยในรอบปีบัญชีแต่ละปีเอาอยู่นะครับก็คือประมาณ ซี อาร์ ก็ประมาณสามเท่านะครับถ้าเราดูจากตรงนี้เจ้าหนี้การค้าเนี่ยนะครับ เจ้าหนี้การค้าไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเราดูวงจรเงินสดแล้วก็ถือว่ามีสัมพันธภาพที่ดีนะครับมีมนุษยสัมพันธ์นะครับที่ดีนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีและมีความหมายที่สอดคล้องกับพวกเจ้าหนี้การค้านะครับไม่ได้ดึงเชงในการนำไปจ่ายเขานะครับเขาก็ต้องการเงินสดมาหมุนเวียนในบริษัทเหมือนกันนะครับหรือว่ากิจการของเขาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ถือว่ามีน้ำใจต่อซัพพลายเออร์หรือเจ้าหนี้การค้าอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วคราวนี้ในส่วนของ เจ้าหนี้การค้า หนึ่งพันสามร้อย ล้านเนี่ยพอเอาไปหักออกจากหนี้สินหนี้สินรวมทั้งหมดเลยทั้งบริษัทเลยที่มีภาระดอกเบี้ยมันก็จะเหลือหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านเนี่ยถ้าเราเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ อ่า สี่ สี่พัน กว่าล้านเนี่ยถือว่ามันก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า เองนะครับถ้าเราเทียบจากตรงนี้นะครับเมื่อกี้เราดูนะครับในส่วนของ ซี อาร์ สภาพคล่องทางการเงินอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ใช่ไหมครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยถ้าเราไปดูในส่วนของเจ้าหนี้การค้านะมันก็เพิ่มขึ้นมาประมาณสามเท่าอย่างเงี้ยนะครับแต่อันเนี้ยนะครับ เจ้าหนี้การค้ายังไงก็เป็นเป็นหนี้สินนะครับถึงไม่มีภาระดอกเบี้ยก็ต้องนำไปจ่ายเขาอยู่ดีนะครับฉะนั้นตรงจุดเนี้ยนะครับถ้าเรามองจากการหักเจ้าหนี้การค้าออกเราหย่อนหยวนว่าโอเคเลยนะครับเขาเอาตัวรอดได้ในแต่ละปีนะครับเพราะว่ามันมันเกี่ยวโยงหลายอย่างนะครับเจ้าหนี้การค้าสูงใจปันผลนโยบาย ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้น้อยค่อนข้างน้อยแล้วก็หนี้สินระยะยาวก็เอาอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็คือต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า นะครับอันนี้ก็ถือว่า อยู่ในระดับกลางๆนะครับงบการเงินในส่วนของสุขภาพของบริษัทนะครับ อันนี้เราไปดูในส่วนของงบการเงินห้าปีบ้างนะครับงบการเงินห้าปีของหาดทิพย์เนี่ยนะครับจำกัดมหาชนเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆลองดูนะครับ เพื่อนๆพึงพอใจนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับรายได้ของหาดทิพย์เนี่ยโตไหมนะครับเสถียรภาพศักยภาพการทำกำไรเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเป็น Defensive Stock หุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่งไม่ได้เติบโตอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับหรือว่าเป็นหุ้นเติบโตนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับอันนี้ก็เป็นเงินสี่ปี รายได้ปีหกสาม หกสี่นี่ก็เนี่ยครับแล้วก็หกห้านะครับปีหกห้าอันนี้ก็กระเตื้องขึ้นมานะครับแล้วก็ปีหกหกนะครับ เจ็ดพันแปดร้อย แล้วปี หกเจ็ดนะครับ แปดพัน กว่าล้านเนี่ยอันนี้เราดูจากตัวเลขตรงนี้ก็คือรายได้เนี่ยเพิ่มในแต่ละปีนะครับแล้วคราวนี้กำไรสุทธินะครับกำไรสุทธิเนี่ยเราดูบรรทัดนี้นะครับเป็น เป็นตัวที่เราสามารถที่จะพิจารณาได้เลยว่ากำไรสุทธิของเขาเป็นยังไงบ้าง ห้าร้อยนะครับสี่ร้อยอันนี้เป็นอันนี้เกือบหกร้อยนะครับอีกประมาณล้านกว่าบาทก็จะเป็นหกร้อยล้านละอันนี้ก็หก หกร้อยล้านเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่า สี่ ห้าร้อยล้านแล้วก็มาเป็นหกร้อยล้านนะครับอ่าจากจากตรงเนี้ยนะครับถ้าเราดูจากตรงเนี้ยนะครับเราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อนะครับจากนะครับอ่าห้าร้อยล้านนะครับมาเป็นหกร้อยล้านนะครับเออแล้วสาเหตุที่กำไรสุทธิต่อหุ้นเนี่ยนะครับมัน drop ลงเป็นเป็นหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นการแตกพาอย่างแตกพาจากพาหนึ่งบาทมาเป็นห้าสิบสตางค์นะครับมาเป็นห้าสิบสตางค์อย่างนี้นะครับแทนที่ตรงเนี้ยนะครับกำไรสุทธิต่อหุ้นจะเป็นสามบาทมันก็เหลือแค่ หนึ่งจุดห้า บาทนั่นเองนะครับอันนี้ก็บอกเพื่อนๆนะครับซึ่งราคาหุ้นที่มันถูกลงไปนั้นหรือต่ำลงไปมันไม่ได้มันไม่ได้แปลว่าหุ้นถูกนะครับมันเป็นการ ถือว่าเป็นเป็นเทคนิคในเชิงการ อา อาจจะหลอก หลอกนักลงทุนได้แบบสนิทใจเลยนะครับโดยเฉพาะนักลงทุนที่ไม่เข้าใจเรื่องของการแตกพารวมพานะครับอย่างถ้าเขาอยู่ที่สามสิบหกบาทอย่างเงี้ยนะครับเขาแตกพาลงมานะครับอยู่ที่สิบหกบาทมันก็เป็นเท่าไหร่สามสิบสองนะครับแต่ถ้าแตกพาลงมาช่วงแรกคือสิบแปดบาทอย่างเงี้ยนะครับเป็นสิบแปดบาทถ้าแตกพาลงมา เหลือเก้าบาทอย่างเงี้ยนะครับ อ่ามันไม่ใช่ว่าโอ้นะครับจากราคาสามสิบห้าบาทยี่สิบแปดบาทตอนนี้หุ้นถูกนะเหลือสิบห้า สิบหกบาทนะครับแต่ถ้าเราคูณสองเข้าไปนะเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าอ๋อราคาหุ้นตัวเนี้ยนะครับเมื่อเทียบกับเมื่อ สี่ห้าปีที่แล้วก็คือสามสิบสามบาทนะครับสามสิบสามบาทกับสามสิบห้าบาทกับยี่สิบแปดบาทหมายความว่าปีหกห้าเนี่ยหุ้นตัวเนี้ยยังถูกกว่าปัจจุบันอีกประมาณห้าบาทนั่นเองนะครับคราวนี้เรามาดูนะครับเรื่องของการแตกพาเนี่ยอันนี้ เราสามารถทราบเจตนาที่ดีและไม่ดีของผู้บริหารได้เลยนะครับแตกพาเนี่ยนะครับ คราวนี้ผู้บริหารนะครับความรู้ความสามารถเป็นยังไงเราบอกว่าถ้าแปดถึงสิบสองเนี่ยถือว่าผู้บริหารเนี่ยนะครับมีความสามารถระดับมาตรฐานนะครับแต่ถ้า สิบห้าถึงยี่สิบเนี่ยนะครับก็ถือว่าผู้บริหารอยู่ในระดับดีมากนะครับอันนี้ก็อยู่ในเกรดระดับเฉลี่ยแล้วก็อยู่ระดับดีมากนะครับดีมากอันนี้พออยู่ระดับดีมากและจ่ายปันผลเฉลี่ยแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีขึ้นไปหรือไม่หุ้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นปันผลนะครับ เพราะว่าอยู่ระดับอัตราประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะมีความเสถียรในเรื่องของปันผลนะครับแล้วก็ ตัวเนี้ยนะครับถ้าเรามองว่าเป็น defensive stock เนี่ยก็ได้นะครับไม่ไม่เป็น growth stock นะครับถ้าเรามองจากตรงนี้นะครับนอกจากจะขยายนะครับหรือว่าทำผลงานยอดขายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วกำไรสุทธิเพิ่มนะครับแล้วก็ปันผลเพิ่มอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเติบโตนะครับแต่ถ้าเรามองจากตรงเนี้ยก็ถือว่าเป็น defensive stock นะครับก็คือหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็จ่ายปันผลสม่ำเสมอเท่านั้นเองนะครับ การจ่ายปันผลเนี่ยก็สามารถเอาชนะเงินเฟ้อที่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วก็พันธบัตรรัฐบาลที่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับอันนี้ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็ถือว่าถ้าใครพึงพอใจนะครับ ที่อัตราผลตอบแทนประมาณนี้ก็อาจจะพิจารณานะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับจะซื้อหุ้นตัวนี้ก็ให้นำกลับไปพิจารณานะครับวิเคราะห์ให้ละเอียดถี่ถ้วนด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่งส่วนท่านใดซื้อมาแล้วจะถือต่อก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจส่วนท่านใดจะพิจารณาขายอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านนะครับต้องการใช้เงินมีความจำเป็นที่จะให้การศึกษาบุตรหลานหรือว่ามีความจำเป็นนะครับในการที่จะใช้อย่างอื่นนะครับใช้จ่ายใช้ชีวิตใช้เงินให้มีความสุขอย่างนี้นะครับหรือบางท่านอาจจะไปเจอหุ้น ตัวใหม่ที่ดีกว่าตัวนี้ก็อาจจะมีการสวิตชิ่งนะครับสับเปลี่ยนหุ้นนะครับไปตัวอื่นที่ดีกว่าอย่างนี้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับอาจจะ ไม่ไม่ซื้อนะครับไม่ถือไม่ขายเพราะยังไม่มีหุ้นเนี่ยก็อาจจะเฝ้าดูเฉยๆอย่างนี้ก็ได้นะครับหรืออาจจะรอราคานะครับช่วงที่เราพิจารณานะเพื่อนๆลองดูนะครับราคาต่ำสุดนะมันในรอบห้าสิบสองสัปดาห์เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันลงไปที่สิบห้าบาทนะครับใครได้ต้นทุนที่ประมาณเนี้ยสิบห้าบาทสิบห้าบาทยี่สิบเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ก็บวกขึ้นมาแล้วก็รอรับปันผลอย่างเงี้ยนะครับมันก็มันก็โอเคเลยนะครับในส่วนของการจ่ายปันผลร้อยละ ห้าสิบถึงแปดสิบอย่างเพื่อนๆดูนะครับหุ้นตัวเนี้ยประกาศจ่ายปันผลที่ นะครับ อ่า เพื่อนๆลองดูนะครับประกาศจ่ายปันผลเนี่ยเขาประกาศจ่ายปันผลเนี่ยปีละสองครั้งนะครับ ปีละสองครั้งสามสิบเมษายนเนี่ยเขาประกาศจ่ายปันผลห้าสิบเจ็ดสตางค์นะครับถ้าณราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยที่สิบหกบาทห้าสิบเนี่ยเราก็คำนวณออกมานะครับว่าเขาจ่ายปันผลเท่าไหร่จุดห้าเจ็ดนะครับหารด้วย สิบหกจุดห้า นะครับ อันนี้เราก็จะทราบทันทีว่าหุ้นตัวนี้เขาจ่ายปันผลอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับจุดสี่ห้านะครับ สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือจ่ายปันผลครั้งที่หนึ่งเขาจ่ายปันผลปีละสองครั้งฉะนั้นเราก็คาดหวังได้ว่านะครับด้วยราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะคาดหวังการรับปันผลหุ้นตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เพื่อนๆไปลุ้นช่วงเดือนกันยานะครับสิงหากันยาเนี่ยอีกทีหนึ่งว่าหาดทิพย์เนี่ยเขาจะประกาศจ่ายปันผลเนี่ยปีละสองครั้งเนี่ยนะครับเพื่อนๆดูนะครับ สิงหานะครับ กันยาอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ไปรอลุ้นนะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นประกาศจ่ายปันผลนะครับปีละสองครั้งถือว่าเป็น Defensive Stock นะครับไม่ได้จ่ายปันผล ครั้งเดียวนะครับปีละครั้งอันนี้รอบปีบัญชี นะครับของหาดทิพย์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับประกาศจ่ายปันผลนะครับสามสิบเมษายนขึ้น เอ็กซ์ ดี นะครับเงินสดจะเข้าบัญชีเพื่อนๆก็ยี่สิบพฤษภาคมนะครับยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั่นเองนะครับใครที่ซื้อในเวลาทำการนะครับวันเวลาทำการก่อนวันที่สามสิบเมษายนและถือจนถึงวันที่สามสิบเมษายนก็มีสิทธิ์ได้รับปันผลทุกคนเลยนะครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับมีกลยุทธ์นะครับที่ซื้อถือลงทุนในหุ้นปันผลที่ดีก็สามารถที่จะนำปรับไป พิจารณานะครับใช้ได้นะครับขอก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับ โชคดีนะครับรวยทรัพย์รวยปีติสุขรวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบคุณครับ